ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ด by ร้านเรา สวัสดีครับผมต้นลิสตันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หาอะไรกินครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ด by ร้านเราเขาบอกว่าร้านเราไม่ใช่ร้านเขาร้านเรานะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับที่รายการหาอะไรกินจะพามากินอะไรที่แบบว่าเป็นแบบปิ้งปิ้งย่าง
เฮ้ยกินอยู่ร้านพี่แม็กก็กิน
ๆลงไปนะเสร็จแล้วก็เครื่องเคียง เออว่ะ พี่แม็งตัดออก
เออไม่เคยมากินบุฟเฟ่ต์
ไม่เคยกินบุฟเฟ่ไงแต่พี่แม็กกินปิ้งย่างคนละเรื่อง พี่แม็กครับอย่าโกรธนะ <laughs> นี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับก่อนเข้าร้านต้องมีการลงชื่อ นะครับเพื่อให้รู้ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะฮะแล้วก็วัดอุณหภูมิ36 36 36 364นะครับ364 364งวดนี้มานะฮะ364แล้วเราก็จะลงชื่อกันตรงนี้นะครับแล้วเข้าไปทานนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะมี หมูมีกุ้งมีไก่มีอะไรบ้างไปดู นะฮะ โอเคครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านนะครับคุณเก่งนะครับโอ้โหเจ้าของร้านหน้าตาดีมากนะฮะ หล่อมากครับหล่อวัวตายควายล้ม <laughs> โอเคครับตอนนี้คือร้านเราเนาะ
ร้านเราฮะร้านเรา
ทำไมถึงใช้ชื่อร้านเราเนี่ย
ก็เหมือนถ้าเวลาบอกต่อก็ไปไหนไปเป็นเหมือนบ้าน
โอ
เหมือนมากิ้นอาหารที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยี่ยมเลยความหมายดีมากเอาร้านคุณมีอะไรบ้างไหนครับ
หลักๆเลยแยกออกเป็นสองส่วนนะฮะส่วนแรกจะเป็นบุฟเฟ่ทะเลบุฟเฟ่ทะเลก็คือต้องบอกก่อนของที่ร้านเนี่ยน้ำจิ้มจะรสเด็ด
ครับผม โอเค
เราต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งในปากช่องแล้วกัน
สุดยอด
<laughs> นะภูมิใจเรื่องน้ำจิ้มมากซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะที่เด็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นทะเลถังซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแส
ทะเล เป็นกระแสอยู่ที่
ครับ
กทม
ใช่ในกทมวัยรุ่นจะทราบกันเยอะแต่จริงๆเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับลองค่าบริการของบุฟเฟ่ทะเลก็ต้องบอกว่าน่าจะถูกสุดในปากช่องเหมือนกันท่านละ249
ครับ อ่า อ่าฮะ
บาททานได้ทั้งหมดทุกอย่างยกเว้นแอลกอฮอล์
ครับผม
ครับผมส่วนทะเลถังเนี่ยแบ่งออกเป็น3ชุดจะแบ่งออกเป็นตามปริมาณของคนทานถ้าชุดเล็ก2คน199แล้วก็299และ399ส่วนในของเดือนมีนาคมนี้มีโปรโมชั่นอยู่ลองติดตามได้ในเพจร้านนะครับ
อ๋อ ครับผม ให้ไปติดตามได้เพจชื่อลา
เราร้านเรานะครับร้านเราบุฟเฟ่
ร้านเราบุฟเฟ่ร้านเราโอเคนะครับไปติดตามดูได้
เขาจะมีแบบพวกส้มตำพวกยำด้วย
อ๋อมีส้มตำมียำด้วย
เมนูพิเศษก็คือจริงๆไม่เหมือนร้านอื่นอาจจะมียำที่เหมือนกันแต่ฝีมือคนยำนี่ต้องบอกก่อนว่าต้องลองมาชิมนะฮะแล้วก็จะมีเป็นเป็ดย่างแล้วก็เป็นเป็ดกรอบนะครับตัวนี้ใช่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ตัวนี้ใช่ไหม เป็ดย่างนะครับ
มีบางคนบอกว่า รสชาติเท่ากับร้านดังๆอยู่ร้านหนึ่งนะครับก็บอกเลยว่าตัวเป็ดนี่ไม่มีร้านไหนมีบุฟเฟ่ที่มีเป็ดย่างนะครับแล้วก็มีเป็นสเต็กมีอยู่แล้วนะครับและ
อ๋อ อ่า
สามารถสั่งเป็นหอยกระทะแล้วก็ต้มยำกุ้ง
อ๋อ โอ้
ซึ่งรวมอยู่ในบุฟเฟ่อยู่แล้วไม่ต้องเสียเพิ่ม
เยอะมาก <laughs> เยอะมากจริงๆอ่ะเรื่องอาหารมากแล้วผมว่าเครื่องดื่มอันนี้สำคัญมีอะไรพิเศษพิเศษไหมครับเครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ที่แนะนำมีสองอย่างเด็ดๆของร้านนะมีเหล้าปั่น
มีอะไรแอลกอฮอล์ อ่า
และอันที่สองคือโซจูซึ่ง
โซจู
อารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีหน่อยๆ นะฮะ
โซจู
ทานกับ หมูกระทะก็ได้ feel เหมือนกันนะครับ
ใช่คือบอกต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับผมเยอะคือเยอะมากเลือกกินไม่หวัดไม่ไหวจริงๆอ่ะผมก็โอ้โหแบบว่าทั้งหมูกุ้งปูปลาหมึกเยอะมากๆต้องบอกว่าเลยร้านนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับมายังไงร้าน
ร้านอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนปากช่องฮะฝั่งเดียวกับอบต.หนองสาลายเลยแฟมิลี่แล้วก็เลยบ้านเอื้ออาทรมา
อ่า ครับ
ร้านจะเป็นสีเหลืองๆเลยแล้วมีป้ายโค้กอยู่เกือบกลางถนนนะครับ
อ๋ นะแล้วก็ร้านนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งผมเห็นเวทีมีดนตรีสดนะฮะโฟกซอง
ใช่ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่เหมือนใครในปากช่องเราเป็นร้านหมูกระทะอาจจะมีหลายร้านแต่น่าจะเป็นร้านเดียวที่มีดนตรีสดด้วยไม่ต้องไปร้านเหล้าก็ได้ฮะมาที่นี่มีดนตรีด้วยครับผม
ครับ มีครบเลยนะฮะได้ข่าวเจ้าของร้านก็ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงด้วยก็
นั่นแน่
ทุกตอนนี้ทุกวันอาทิตย์นะฮะ
โอเค
อันนี้เก่งร้องเองทุกวันอาทิตย์ก็
อ๋อ
เราจัดวง7วัน7วง
โอ
นะครั้บมีหลากหลายสไตล์ลองมาจัดวันเกิดจัดเลี้ยงได้โปรโมชั่นเด่นๆของร้านคือมีทั้งปีนะครับโปรโมชั่นวันเกิดนะครับสามารถมาจัดเลี้ยงที่ร้านเราได้มาขั้นต่ำ5ท่านเจ้าของวันเกิดทานฟรี
โอ้
มีทั้งปีครับโปรนี้นะครับ
เยี่ยมเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับวันนี้
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ฝากไลน์นะเดี๋ยวผมไปทานกันต่อ
โอเค
นะครับผมเดี๋ยวชิมดูว่ารสชาติเป็นไงกันบ้าง ขั้นตอนเราก็จะต้องมีมันนะครับนี่ลงมันไปเลย ขออนุญาตลงเบคอนก่อนเลย อยากกิน
สวัสดีครับผมอันหนึ่งเองนะครับ
อันหนึ่งอีกแล้วแนะนำตัวบ่อยไป
ครับฝากช่องผมด้วยนะครับช่องผมก็เพิ่งเกิดครับ ก็นี่ครับเพื่อนตัดต่อให้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด
เหรอ
Subscribe ให้ด้วยฮะ แล้วก็ฝากช่องเพื่อนผมด้วยครับกด report มันด้วยนะครับ
กูขี่
<laughs>
อ่ะระหว่างรอผมอยากลองไอ้นี่เลย
โอ้ยไอ้ที่มันไหม้แล้วเนี่ยเพื่อน
เพื่อย่างไว้ก่อนนี่คือเป็ดที่เขาพูดถึงนะฮะ
เป็ดที่ไหนนะเพื่อน
อันนี้ไม่ได้เตรียมมุกมาเลย
อ๋อโอเคปล่อยผ่านไป
อย่าเพิ่งเล่นดิ <laughs> เฮ้ย อร่อยของเขาจริงๆนะนุ่ม ไม่สาบ
หืม
เนื้อเป็ดอร่อยลองเพื่อนลองเฮ้ยเป็นตาแซ่บทวา
อร่อย
อร่อยนะ นี่คือหอยนะฮะหอย เดี๋ยวขอชิมก่อน
มันนั่งกินมันไม่มันไม่ชิลอะมันเหมาะกับการแบบว่า
เพื่อน
ระบุเป็นไงครับ
หอยอร่อยว่ะ
อืม
ไม่แน่ใจวันนี้หอยอะไรอะเปลือกเนี้ย เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยลองดู
ไม่รู้ ผมไม่ค่อยกินหอยผมเลีย ไหม
หมึกโหตัวใหญ่กว่าหมึกดูครับดู ใหญ่มาก
วันนั้นผมไปตกหมึกอยู่
นะ
ผมกินสดได้เลยตอนนั้น
เห็นตกกินสดๆกันในคลิปอยู่คลิปของคุณอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับกินสดได้เลยครับ หมึกทะเลอ่ะ มันไม่คาวอะ
นะ
ขึ้นมาปุ๊บแล่ให้กินเลยแล่แบบกินสดๆเลยเป็นซาซิมิอ่ะ
กินเบคอน โอ้อร่อย แกะกุ้งแล้วคิดถึงกันเลยอ่ะ
คิดถึงใครครับ
ตอนนั้นไปคิดถึงแฟนเก่าอ่ะตอนนั้นไปเดทกันแล้วก็แบบไปแกะกุ้งให้เขากิน
แกะกุ้งให้แฟนเก่าเป็นไงนะ
ก็มันเป็นไงก็เขาก็ไปจากเรา <laughs> สงสัยแกะไม่ดี
จะพูดให้ได้อะไร
แล้วเขาบอกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เด็ดและดี
เป็นไงครับพี่ต้น
อ้าวรอชิมดีกว่า
เขามีดนตรีสดด้วยนะพี่ต้น ประมาณทุ่มหนึ่งแต่ว่าเรา จะอยู่ถึงหน้าทุ่มหนึ่ง เราเมาก่อนนะ
น้ำจิ้มเป็นดอกเปรี้ยวๆ
อืม
เปรี้ยวหวานครบเลยกลมกล่อม
อูมามิ
แนะนำเลยมากันได้ร้านนี้
ร้านชื่อร้านว่า
ร้านเรา
ร้านใคร ร้านเองอ่ะ
ร้านเรา
อ๋อ ไม่ใช่ชื่อร้านเขาครับ
ไม่ใช่สิ ร้านเขา
อันไหนว่าชื่อร้านเรา
ร้านเขาแต่ชื่อร้านเรา
อ๋อ
งงไหม
ผมก็ไม่งงนะแล้วร้านใครกันแน่
งง ไม่งง ร้านของคุณเก่ง
โอเค
โอเคจบ ไม่งั้นเราคุยกันไม่รู้เรื่อง
พี่ต้นเชื่อไหม
ว่าไง
ผมเจอเด็กน้อยอ่ะแบบว่าโซมๆมาเลยผมขายหมูปิ้งอยู่ผมเห็นใจอ่ะใส่เสื้อผ้าขาดๆ
อ่า อืม อืม อ่า
ผมก็ยื่นหมูปิ้งให้เขาไป4 ไม้
โอ้
ข้าวเหนียวอีก1 ห่อ
โหใจบุญมาก
น้องเขาแบบว่าเหมือนเขาดีใจอ่ะเขาน้ำตาเล็ดเขาร้องไห้เลย
เออ เออ
เราเห็นด้วยความซาบซึ้งเราจกเงินไปให้เขาอีก 100 บาท
โอ้ให้ตังค์อีก
ให้ไปอีก100 บาท
โอ้
น้องเขาดีใจเราก็อยากทำความรู้จักกับน้องเขาเนาะแบบว่าเป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ยผมถามน้องเขาชื่ออะไร
อืมอืม อืม อ่า
น้องเขาตอบกับผมมาว่าผมชื่อมูฮัมหมัดครับ ผมกินหมูไม่ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยกูยังว่าแม่งร้องไห้ทำไมไอ้สัตว์เด้อ
ไอเราก็นึกว่าซึ้งใจอ๋อแดกไม่ได้
แดกไม่ได้ครับคิว
กินเข้าไปบาร์บีคิว เป็นไงเพื่อนไงครับโอ้โอ้พี่หนึ่งยก
โอ้ย
<laughs> นี่ จะให้ดูเนี่ยหมึก คือมันใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็น นี่หมูเหมือนกระทะนะฮะหมูเหมือนกระทะอะไรหมูกระทะ เอาเขาย่างก่อนเหรอ
ใช่
ชิบหายเรากินสดไปละ
ย่าง เอาเหรอ อยู่อ่ะมันเหมาะเป็นไงครับ
<laughs> หอยอร่อยว่ะ
อันนี้ไม่
ที่บอกอร่อยเมื่อกี้เนี่ยหอยอร่อยว่ะ
<laughs> ย่างแล้วชีสมันจะละลาย
เขาย่างก่อนเหรอ อ้าวชิบหายละ เมื่อกี้ชมอร่อยกินสดๆไป ท้องเราคงไม่เสียใช่ไหมลืมไป
ท้องเสียด้วยเก๊กฮวย
เรามียารักษา
อ๋อ จัดมาโบก
เดี๋ยววางงี้เลยนะ
ผมเคยเห็นคนเกาหลีเขากินอย่างเงี้ยอยากลองดูว่ามันอร่อยไหมไง วันนี้พี่ต้นว่าพี่ต้นจะเมาไหม
ธรรมดาพี่เป็นคอแข็งเนาะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยหวาน
ไอรินไหมผมแก้วหนึ่ง
เชิญท่านพี่ดื่มโซจูจากข้าน้อย เอาลองดู
หน่อย
ห้อย
ไอ
หายหายไอ้ดอกไอ้
เป็นก็ไม่บอก พวกเดียวกัน
พวกเดียวกันนะ
สองนี้ฮะแด่มิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมา นานพอสมควร
2 เดือน
พี่ต้นเนี่ยมันต้องกินอย่างนี้ไม่ใช่แดกดิบไอ้สัตว์
พี่หนึ่งอย่าทักผมอย่างนั้นผมอาย <laughs> ชีสจะยืดเลยอ่ะโอ้โห
กินกับซีฟู้ดเลยเพื่อน
น่ากินมากเลย มันจะมีความหนึบๆของชีสนะฮะแล้วก็หอม
ว้าว
หอมหอย
คุณชอบดมหรือคุณชอบเลีย
สองอย่าง โอเคนะครับก็เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูพอสมควรนะแค่นี้ก่อนขอยืนยันว่ากุ้งปลาหมึกอร่อยจริงนะครับผมแล้วก็หมูเหมือนุ่มน้ำจิ้มดีมากๆนะครับ
ครับ
บรรยากาศร้านโอเคเลยมีดนตรี
ดนตรีก็พอดนตรงไม่มี
อ่ะ
เราไม่มีอะไรมากช่องผมเพิ่งเกิดอะอย่าลืมไปซับช่องผมด้วย
ก็มันดีอ่ะ ฝากร้านคุณเก่งเขาตี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไอช่องคุณเดี๋ยวค่อยว่ากัน
<laughs> ฝากร้านร้านเราครับบุฟเฟ่ทะเล
นะ ฝากร้าน ไปทะเลร้านเราชื่อว่าร้านเราอ่ะ
ร้านเรา
อยู่เยื้องๆโรงเรียนปากช่องนี้หน่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนปากช่องอ่ะทำไงอยากมาเดี๋ยวผมจะทิ้ง GPS ลงไปข้างล่างลิงก์
ใช่ครับลิงก์
คุณตาม GPS มาเลยผมเรียนว่าหาไม่ยากแล้วก็เป็นร้านที่บรรยากาศดีเลยนะเขาบอกว่าสมมติว่าจัดวงกลมเกิดอะไรแบบเหมาะมากเป็นร้านที่ ครบอ่ะผมว่ามันครบมากเลยทุกอย่างมีกุ้งหอยปูปลาผมไม่รู้จะรีวิวอะไรให้มันครบอ่ะ
โอเค
คือกินไม่หมดนะฮะแต่หอยดีนะหอย
<laughs> หอยผมไม่ค่อยกินผมเลีย
น้ำ <laughs> โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปด้วยสิ่งนี้ครับ
<laughs> อันนี้คือ
มันคือโซจู
โอเคครับผม
ไป
เชียร์
รักทุกๆวีที่เข้ามาดูครับผมสวัสดีครับ
แล้วเจอกันครับ
แล้วเจอกันครับผม และนี่คือเหล้าปั่นนะฮะเหล้าปั่น ก็จะเป็นสีฟ้า มีลูกอมนะฮะลูกอม หวานนะฮะโอเคครับและนี่คือเหล้าปั่นของร้านเรานะฮะ หวานหอมอร่อย
กินง่าย
รสหวานทานหงาย บอกได้เลยคำเดียวดีมากดีมาก